สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ เรือคนสองอาชีพการรถมือสองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับทำคลิป เกี่ยวกับรถอินโนวานะครับผม รถคันนี้นะครับผมเป็นรถบอดี้นะฮะ7ที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะฮะคันนี้ ผมขับเดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม คันนี้ใช้น้ำมันและ LPG นะครับผมก็ถือว่าประหยัดนะฮะ วันนี้ขออนุญาตขายในราคาก่อนทำสีนะครับผม109,000 บาทนะครับผมสีพอได้นะพี่น้องนะครับผม สำหรับท่านใดที่ไม่ซีเรียสนะก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นรถขายตามสภาพนะครับผมเครื่องยนต์ดีนะฮะแอร์เย็นนะครับผม ปี 2010นะฮะตั้งราคาไปที่109,000 บาทนะครับ กล้องหน้านะครับเครื่องเสียงดังปกตินะครับผมนะฮะ รถสีสันเจ้าของทำมาเองนะครับผมพอได้นะฮะ ก็ยางดีนะครับผม ขับดีนะครับขับดีเครื่องยนต์ดีนะฮะ เก็บงานนิดหน่อยนี่ผมบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะ หรือจะไม่ต้องเก็บก็ได้ใช้งานได้เลยก็ได้นะครับผม เป็นรถบอดี้ใหญ่นะฮะ7ที่นั่งนะครับผมราคาไม่แรงนะฮะ109,000 บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับผมอินโนวานะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับผมนะฮะ คันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับผมแต่ไม่ได้ลงเล่มนะครับ พี่น้องนะครับก็ ดีนะฮะ ก็มี ตัวนี้ที่หลุดหายนะฮะก็ไปซื้อใส่ก็ไม่กี่ตังค์นะฮะผม นี่ล็อกไว้นะครับผม พี่น้องสนใจ ก็มาดูได้นะ รถไถวิ่งมาผมตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไรนะ นี่นะครับ มองหารถใช้ก็อย่าลืมนะครับผมนะฮะ มาดูกันก่อนนะฮะ ขับทางไกลได้เลยนะครับผม109,000 บาทนะครับพี่น้องนะครับผมมองหารถใช้ก็อย่าลืม มาดูกันก่อนได้นะครับ ดูรถนะครับที่ ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ พี่น้องก็ มาดูกันก่อนได้นะครับ เป็นรถรุ่น7ที่นั่งนะครับผม นะ นะครับ สมราคานะครับผม190,000 บาทนะครับผม มีบริการขับส่งทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับ ดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ มองหารถใช้ก็อย่าลืมนะครับผมมาดูกันก่อนนะ เครื่องดีมากนะครับผมรับประกันเครื่องเลยนะครับเครื่องดีมากนะครับ สีสันพอได้นะครับผม ก็เป็นรถที่ขายตามสภาพก่อนนะครับผมนะ พี่น้องที่ชื่นชอบเกี่ยวกับรุ่น7ที่นั่งนะครับ ก็ มาชมกันได้นะครับผม กดปิด เครื่องยนต์นะฮะนี่ ก็ เลขคานหน้าก็ยังเดิมๆนะครับผม เพจก็ยังอยู่ครบนะครับ มองหารถใช้ก็มาทักมาดูเอานะครับผม ก็สภาพเครื่องยนต์บอกว่าดีมากนะครับใช้ สองระบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น น้ำมันกับ LPG หัวฉีดนะครับแก๊สไม่ลงเล่มนะครับผมนะ เครื่องรุ่นนี้น่าจะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับผม ขับเมื่อวานนี้ประหยัดแก๊สมากหม้อน้ำนี่ก็ทำมาเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะฮะ สุดยอดเลยไม่ต้องกลัวน้ำตันนะฮะไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ สุดยอดนะ ใช้ยาวเลย คลิปนี้นะขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ หากพี่น้องมีความชื่นชอบสนใจกับรุ่นนี้ก็ มาดูกันได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ เป็นเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ นะ190,000 บาทนะครับมีบริการขับส่งทั่วประเทศครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดชมนะครับผมกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ